วันที่สำคัญที่สุดคือวันที่คุณเกิดมา และวันที่เรารู้ว่าเราเกิดมาทำไม นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนที่มีเป้าหมายในชีวิตเขาถึงใช้ชีวิตแบบเติบโตก้าวกระโดด ถ้าเป็นกราฟมันก็จะพุ่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะเขารู้ว่าเขาทำอะไรอยู่แล้วเขาทำเพื่ออะไรเขาเกิดมาทำไม ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบวันๆนั่งรอเหมือนนั่งรอความตายอ่ะก็เพราะว่าเขาไม่เคยหาความหมายในชีวิต ไม่ใช่เขาไม่มีแต่เขาไม่เคยถามตัวเอง ถ้าตอนนี้ยังคิดไม่ออกว่ะครูเนยอะไรคือความหมายของชีวิตหนูวะอะไรคือการเกิดมาของฉันในชาตินี้ ให้เราลอง change something or change nothing เธอเปลี่ยนอะไรสักอย่างสิจ๊ะ ถ้าเธอไม่เปลี่ยนเลยก็คือเหมือนแบบเธอไม่เลือกอะก็ใช้ชีวิตแบบของเหลือตลอดเวลา ถ้าเธอไม่เลือกคนอื่นก็เลือกให้เธออยู่ดี ถ้าเธอไม่รู้เธอจะเป็นใคร คนอื่นก็มายัดความฝันให้เธออยู่ดี ความฝันมันต้องเป็นของใคร ชีวิตนี้ลิขิตเอง มันก็ต้องเป็นของฉันดิ เวลาคนเรามันไม่มีเป้าหมายมันโดนยัดอะไรก็ยัดได้ ถ้าเราไม่เลือก คนอื่นก็จะมาพยายามเลือกชีวิตเราอยู่ดี แกไปทำอย่างนั้นสิ แกฉันว่าเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ยไปขายจิวเวลรี่ปะอ่ะเพื่อนเลือกชีวิตให้เฉยเลย แต่สุดท้ายเพื่อนไม่ได้รับผิดชอบชีวิตเราเว้ย เรานั่นแหละที่จะอยู่กับเราไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต เพราะฉะนั้นใครต้องลิขิตชีวิตตัวเราเอง กลับมาถามตัวเองสิ ฉันชอบอะไร ด้วยเวิร์กช็อปสิบข้อเมื่อกี้ เราจะรู้เลยว่าอะไรคือกลิ่นความสุขที่จักรวาลใบ้มา ตัดสินใจนะ ถ้าเราไม่เลือกเท่ากับของเหลือ โอเคปะ?